อยู่มา ครั้งหนึ่งแกก็เลย บอกว่าแกน่ะจะขายบ้าน
อืมอืม
ทีนี้มีคนน่ะเขาอยากซื้อบ้านแก แต่ที่นี้แกก็เลยบอกว่าแกขาย ในราคาของแกตอนนี้มีคนอีกคนหนึ่งเป็นนายหน้าเขาก็บอกว่ามีคนจะซื้อพี่ประสิทธิ์เขาเคยบอกพี่ว่าเขาเป็นหนี้อยู่ สองล้านหรือเกือบสองล้านอะไรนี่แหละพี่ก็บอกว่าพี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะแต่แกก็เล่าให้พี่ฟังพี่ก็เป็นคนแค่รับฟัง พี่ก็เลยอยู่มาพี่ก็เลยคุกคีอยู่กับเมียแกเพราะแฟนพี่ประสิทธิ์อ่ะเป็นอัมพฤกษ์เป็นอัมพาตไม่มีใครดูอะไรเงี้ยพี่ก็เวลาไปมาพี่ก็ช่วยแกจนกระทั่งเมียแกป่วย เมียแกก็เสียเนาะพี่ก็ช่วยแกทุกอย่าง แต่พี่รู้ว่าพี่ประสิทธิ์อ่ะจะขายบ้าน แต่ปรากฏว่า แกพอเมียพี่ประสิทธิ์ตายมาพี่ก็ไม่ทราบว่าพี่ประสิทธิ์อ่ะเขายังไงแล้วก็มีคนอีกคนหนึ่งเข้ามาว่า แกไม่ได้จ่ายดอกจ่ายอะไรให้แกก็ไปเอาเพิ่ม ไปเอาเพิ่มเดี๋ยวแกก็จะมาทำกิจการอะไรให้อะไรเงี้ยค่ะแต่พี่มีคนที่จะทำกิจการคนนี้คือพี่ก็รู้จักชื่อพี่ก็ได้เคยได้ยินแล้วพี่ก็เคยมีเอกสารที่พี่ประสิทธิ์เคยมอบให้พี่เนาะ อยู่ไซน้อยพี่ก็ไปพาแกไปส่งโรงพยาบาลก็ไปนอนก็คือไม่เคยมีใครมาดูแล นะไม่เคยมีใครดูแลพี่ก็พาส่งโรงพยาบาลก็อยู่โรงพยาบาลก็กลับมาพี่ก็เอามาอยู่สุพรรณนี่แหละ พี่เป็นคนรับหนี้หมด ทุกอย่าง
เดือนเท่าไหร่นะ
เดือนละหมื่นเจ็ด
เราเป็นคนจ่ายหมดเลย
ใช่
กรณีที่ลูกชายติดใจเรื่องการขายบ้านว่า
มันไม่ได้ขายบ้านมันบ้านมันโดนยึดไปแล้วเขาก็บอกขายท่าตลาดมันจะมาบอกว่ามาขายพี่ไปขายบ้านได้ยังไงพี่ไม่ได้ขาย
นี่คุณเอให้สัมภาษณ์กับนักข่าวของไทยรัฐทีวีนะฮะเอาเรื่องของที่ว่าเอ๊ะทำไมลุงประสิทธิ์ไปอยู่กับคุณเอที่ที่สุพรรณใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วอยู่ๆไปอยู่บ้านพักผู้สูงอายุอะไรพวกนี้ฮะไปถูกทิ้งอยู่ตรงนั้นเนี่ยแกบอกว่าก็ตอนนั้นสุดพาไปรักษาตัวโรงพยาบาลแล้วมีคนแนะนำให้ไปอยู่ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุที่สระบุรี เขาก็เลยพาไปส่งจะได้มีคนดูแล แล้วก็ใช้ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยเดือนละหมื่นเจ็ด อ่านี่ไม่มีใครมาดูแลเลยลูกชงลูกชายไม่เคยมาดูแลช่วยเหลืออะไรเลยจริงป่ะเจมส์
ผมตามหาเขาผมจะไปหาพ่อเขาไม่ยอมให้ผมไปหา
อ่า
ขนาดผมขอที่อยู่ที่ศูนย์เนี่ยผมจะไปเยี่ยมพ่อเองเขาก็ไม่ให้จนผมต้องไป search หา จนเจอพ่อเอง
อ่าแล้วพอเจอพ่อแล้วเป็นยังไงเขาเขาจ่ายเงินเดือนเดือนละหมื่นเจ็ดต้องมีค่าค่าใช้จ่ายใช่ไหมเดือนละหมื่น
ใช่ครับ
เขาจ่ายหมดไหมเอเขาจ่าย
ไม่ได้จ่ายตั้งแต่วันแรกที่พาพ่อไปเลยครับตอนนี้เป็นหนี้ทางศูนย์อยู่
อ้าว
เจ็ดหมื่นกว่าบาทครับยังไม่รวมเดือนนี้ครับ
เฮ้ย เหรอ
ครับผม
ถ้าถ้าจะไปเอาพ่อออกมารับกลับมาดูแลก็ต้องไปเคลียร์หนี้ให้เขาด้วย
ใช่ครับ
อ่าอันนี้เรื่องหนึ่งที่ที่ทางฝั่งนั้นเขาชี้แจงมานะ
ครับ
เรื่องบ้าน
ครับ
เขาบอกเขาไม่ได้ยุ่งเลยมีอีกคนหนึ่งเข้ามาไม่รู้หมายถึงใครนะ
ครับ
ไม่รู้หมายถึงนายทุนใหม่หรือเปล่า แต่ เอเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็คลุกคลีอยู่กับเมียของ พี่ประสิทธิ์มาตลอด ดูแลมาตลอดจนเมียแกเสียพี่ประสิทธิ์แกก็บ่นตลอดว่าแกจะขายบ้านแกเป็นหนี้อยู่สองล้าน สุดท้ายเมียแกตายแล้วพี่ก็ไม่รู้ยังไงต่อ
ครับ
เพราะว่ามีนายน่งนายหน้าเข้ามามีอีกคนหนึ่งเข้ามาอาเจม
ผมไม่ทราบเรื่องเลยครับ
เพราะเรามารู้ก็ตอนหลังบ้านถูกยึดแล้ว
ใช่ครับ คือว่าเขาจะทำเรื่องพวกนี้ไม่ผมจะไม่อยู่บ้านผมตอนนั้นผมจะทำงานบริษัทด้วยครับ
อืม อืม
แล้วผมออกมาทำสวนตอนหลัง
ครับ
ครับผม
เขาบอกบ้านไม่อะไรนะ มันไม่อะไรถูกขาย <laughs> ผม
คืออย่างนี้
เขาเขาพูดว่าไงบ้านมันถูกยึดอะไร
คุณเอพูดเนี่ยมีพิรุธเยอะ
เหรอฮะ
นะครับเท่าที่ฟังมาเนี่ยสิ่งหนึ่งเนี่ยคุณเอเขาบอกว่าตัวของคุณแม่เองเนี่ยป่วยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
อ่า
แล้วก็เสียชีวิต แต่ในกรณีที่ก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ยได้มาที่สำนักงานที่ดินหรือเปล่า
อืม
หากมาเนี่ยโดยสภาพที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเจ้าพนักงานจะต้องมีการเขียนหมายเหตุครับ
เหรอฮะ
ครับเช่น ผู้ ผู้ร้องผู้ขายผู้ขายคนที่หนึ่ง เดินทางมาด้วยสภาพแบบนั้นมันต้องรีมาร์กไว้ครับ
เพื่อเป็นบันทึก
เพื่อเป็นบันทึกไว้ครับ
เดี๋ยว
แต่ในเอกสารฉบับนี้มันผิดปกติ
อันนี้เหมือนปั๊มด้วยคนมาโดยปกติทั่วไป
เมื่อวันปกติทั่วไป
อืม
ดังนั้นการที่ตัวของคุณเอพูดเนี่ยย้อนแย้งกัน ประการที่สองเนี่ยบอกว่า คุณประสิทธิ์ต้องการอยากจะขายบ้านเพื่อใช้หนี้สองล้าน
อืม
นะครับ ดังนั้นนิติกรรมตรงนี้คุณเอต้องรู้แน่นอน คุณเอต้องปาต้องมาด้วยแน่นอน
คน
เพราะคุณเอยังอยู่กับพ่อเขาอยู่
อ่า อ่า
นะครับในช่วงเวลาปีหกห้า
ครับ
แล้วก็มีความต้องการที่อยากจะขายบ้านก็ต้องมาแน่นอนดังนั้นเหตุการณ์นี้เอต้องมีส่วนรับรู้แน่นอน
อืม
ถึงการขายฝาก การขายฝากกับการขายเลยมันไม่เหมือนกันครับ นะครับส่วนไอ้บุคคลที่จะรับเงินไปเนี่ยพี่แก้วมีมองอย่างนี้ครับว่า statement หรือรายการเคลื่อนไหวทางบัญชีมันจะเป็นตัวบอกได้
ครับ
ผู้ขายมีการ Account Payee Only เช็คให้กับพ่อเรา เช็คต้องมีการ clearing นะครับแล้วก็มีการถอนเงินออกจากบัญชีและเงินจำนวนสิบเจ็ดล้านหรือสิบล้านห้าล้านไหลไปยังบัญชี A หรือไม่เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ
เจมเจมถามทางเจ้าของใหม่ที่ว่าเขาเป็นนายทุนที่ว่าซื้อบ้านขายฝากอ่ะ
ครับ
เขาบอกเขาจ่ายเป็นเช็คใช่ไหม
ใช่ครับ
จ่ายให้ใคร
ให้กับพ่อครับ
ให้กับพ่อ
ครับ
มีใครมารับมีใครไปรับด้วยไหมวันนั้นรู้ไหม ยังไม่รู้
พ่อยื่นให้ใครหรือเปล่าอันนี้
อ่า อ่าเอาเป็นว่าเขาบอกจ่ายเป็นเช็คให้กับพ่อ
ครับ สมมุติว่าจ่ายเป็นเช็คให้กับพ่อสิบห้าล้าน
ครับ
อืม
นะครับไอ้เงินสิบห้าล้านเนี่ยมันต้องแบ่งสอง
ครับ
สมมุติว่าพ่อจะให้ A
ครับ
มันก็ต้องให้ตามสิ่งที่พ่อมีสิทธิ์ให้ก็คือเจ็ดล้านห้าเท่านั้น อินเคสว่าไอ้เจ็ดล้านห้าเนี่ยยังไงยังไงก็ให้ไม่ได้
ครับ
เพราะเป็นการให้เกินสิทธิ์ที่ตัวเองมีอยู่
คือถ้าทำนิติกรรมถูกต้องทุกอย่าง
ครับ
สมบูรณ์แบบ
ถูกต้อง
วันนั้น ป้าแกไม่ได้อยู่โรงพยาบาลแกไปที่ดินด้วยจริงๆนะตา
ครับ
พี่แก้วบอกว่าไอ้สิบห้าล้านเนี่ยมันต้องแบ่งผัวเมีย
ครับ
ใช่ครับ
ถ้าลุงประสิทธิ์แกได้เช็คมาสิบห้าล้าน
ครับ
แล้วแกเอาเข้าบัญชีมันต้องเป็นชื่อชื่อเจ้าของบัญชีก่อน
ถูกครับ
ก็คือชื่อประสิทธิ์บุญเฉย
มันต้องเข้าบัญชีคนแรกก่อนครับ
แกจะไปให้ใครเป็นสิทธิ์ของแก
ใช่ครับ
แต่แกเสน่หาได้แค่เจ็ดล้านห้าครึ่งหนึ่ง
ถูกต้องครับ
อีกเจ็ดล้านห้าเนี่ย ของแม่เขา
มันต้องเป็นของแม่เขา
แต่ตอนนี้แม่เขาเสียแล้ว
มันก็ต้องให้เขาเนี่ยร้องจัดการมรดกขึ้นมา
อืม
พอแต่งตั้งเข้ามาปั๊บเนี่ยเขาก็ดำเนินการสืบหาเงินในส่วนเจ็ดล้านห้าได้
อืม
นี่อินเคสว่าอันนี้ถูกต้องหมดนะครับ
อันนี้ถ้าถูกต้องหมดเรียบร้อย
ถูกต้องหมดคุณมีสิทธิ์ได้แค่เจ็ดล้านห้า
ครับ
แต่ถ้าไม่ถูกต้อง
คุณมีสิทธิ์สาวได้ทั้งแปลงเลย
อ่ะแล้วถ้าเกิดป้าคนที่เขาเป็นคนรับซื้อขายฝากอ่ะ
ครับ
ถ้าเขาบอกเอ้าฉัน ฉันก็ซวยไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลย
มันกฎหมายเขาให้ความอย่างนี้ครับว่าในกรณีที่ผู้ ผู้ขายเนี่ยเราเป็นผู้ไปขายสภาพร่างกายมันต้องดูครับว่าเข้าใจไหม ถ้าเกิดคุณยายเนี่ยซึ่งป่วยติดเตียงหรือว่าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยสภาพมันชัดเจนในโดยกายภาพอยู่แล้วครับ
อืม
ดังนั้นการซื้อหรือการทำนิติกรรมตรงนี้ต้องระวังเป็นพิเศษอยู่แล้วครับ
คือคนจะซื้อก็ต้องระวังด้วย
ถูกครับ
อ่า
ดังนั้นกฎหมายก็เลยบอกว่าถ้าต้นไม้พิษผลก็ต้องเป็นพิษครับ
อืม
เมื่อมีการที่ธุรกรรมที่มีการฉ้อโกงปกปิดข้อความจริง
ครับ
ไม่ตรงตามความต้องการของผู้ขายหรือผู้ซื้อแบบนี้สามารถถือว่าเพิกถอนกันได้ครับ
เพราะฉะนั้นมันต้องไปที่จุดเริ่มต้นก็คือวันนั้นใช่ไหมตาบ
ครับวันที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ดมิถุนายนสองห้าหกห้าตาบกำลังยื่นเรื่องให้อยู่
ครับ ครับก็เดี๋ยวจะเอาประวัติการรักษาที่โรงพยาบาลตั้งแต่วันแรกจนวันเสียชีวิตเลยเวชทะเบียน
อืม
ถ้ามันชี้ชัดว่าแม่อยู่โรงพยาบาล ก็ต้องดำเนินการให้มันชัดเจน
อืม
นะครับ แต่ว่าถ้าแม่ไปจริงด้วยสภาพอย่างที่พี่แก้วบอกก็ต้องรีเช็คกันอีกทีหนึ่งแต่ลูกเนี่ยเขาเขาเผื่อใจไว้แล้วล่ะแต่เขาต้องการความถูกต้องความยุติธรรมให้กับพ่อเขาแค่นั้นเอง
ครับ อืม
นะครับ
เผื่อใจก็คือ
ถ้าพูดถึงเอกสารมันสมบูรณ์
อืม
ถ้ามันสมบูรณ์เราก็ไปทำอะไรไม่ได้จริงๆครับ
อ่า ครับเขาก็เผื่อใจไปแล้ว
เราก็ทำได้แค่ว่านางเอถ้าสมมุติโกงหลอกก็ต้องไปดำเนินคดีอาญากับนางเอ
อืม
ครับ
ส่วนตรงนี้ก็ถือว่าต้องสุจริตก็ต้องเป็นเรื่องของเขามีสิทธิ์แหละครับ
ครับ
ครับครับ
อ่า อย่างมากสิทธิ์ก็คือครึ่งหนึ่งของเงินที่ขายบ้านได้
ใช่ครับ
ใช่ไหมบ้านหลังตอนนี้บ้านณขณะนี้คือยังไงก็ก็ไม่มีใครอยู่
ไม่มีครับ
เพราะอยู่ในช่วงตรงนี้แหละ
ใช่ครับ
เขาประกาศขายไปแล้ว
ครับ
ครับ
ราคาขายยี่สิบห้าล้าน
ใช่ครับ
อืมอ่ะบอกพี่แก้วยี่สิบห้าล้าน
คือคือสิ่งที่พี่แก้วอยากจะฝากไว้ก็คงจะเป็นสั้นๆก็คือหนึ่งไปเอาเวชทะเบียน
ครับ อืม
ครับ
และไปแจ้งความ
ครับ
นะครับส่วนในกรณีของเจ้าหนี้เนี่ยพี่แก้วคิดว่าเจรจากับเขาเถอะครับ เพื่อที่จะลดราคาหรือคุยกันได้มากดีกว่า เพราะดอกดอกมันสูงด้วยครับสมัยนั้นมันก็ดอกร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี
คือเขาคิดดอกด้วย
ถูกครับ
ใช่ไหมมันเลยมันเลยท่วมมาที่ยี่สิบห้าล้านใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าขาดส่งเข้ามาปีหนึ่งอะครับ
ครับ อ้าวเดี๋ยวยังไงก็ตามกันต่อนะยังไงฝาก
ครับ
ดูคุณพ่อให้กำลังใจด้วยก็แล้วกันนะขอให้แข็งแรงแข็งแรงนะครับฝาก